ถ้าไปหาหน้องใหม่น้อ,นอเด็ดเด็ดดิพี่น้องคะเด็ดถึงยังกันขามสวนอหอยฮาเปิดคือเ่ราะท่านเ,เห็นอยู่ <c oughs> พราะท่านเ,เห็นอยู่ <c oughs> โอ้ยพี่น้องโทรศัพท์ตื่นโทดนี่มันได,ด้แต่หยดแค่เมื่อเดียวพี่น้องพ่อพตาแล้วปะเอ้าเอาพูดเดียวดิพี่น้อง ต้องปลาไพ่ไปก่อนเดี๋ยวเสียเบื้องได้แลรับขอสิตกบบนนี้แหละค่ะพี่น่องอนกค่ะมาได้แกงค่ะนี่สองน้อกับพ่อเลี้ยงมาแต่ว่าจะยิ้มไม่เงยเงยเถาะวานไม่เงยเถารวา,าลกวางตาวานนี่เราหม่ไพ่บาตรมาสักบัตรเอาเอาพูดเดียวดิพี่น่อง ต้องปลาไพ่ไปก่อนเดี๋ยวะสิไอ้เบิ้องก็รากษาขอจิตตัวบนนี้แหละนี่ยูว่วอสันวะโอ้ก็สรางโอ้พี่น้องว่าไงอ็รัาบกด๊บปุ๊่บอกก็สร้างเดี๋ยวโอ้สองนอนน,อนึ่งนอนหนึ่งนี่พี่น้องได้หรอเห็นบ้างไพี่น้องตั้งกล้องไว้ชิลป์ปั้นไว้ใส่ก็ว่าดีครับ <laughs> พี่น้องมาหาเนาะทไมเนาะม่พูดเดียวเนาะไม่สีแบบเน,นะาะซับเมื่อเดียวมาเลย บ่ได้ดอกโอ้ยทได้บ่กน้อพี่น้องมันีโอ้ยที่เส่นน้องบินโอ้นี่พี่น้องนี่วันนี้นอนสองนอวันฉันนอนง่ายอยู่ใส่อีกน้องนอนหนึ่งเหมือนก็คือนอนเอาไปแกงเมียนใส่ถุงยางใส่ถุงยางเพราะว่าสับมือเดียวของมือนัดแกงได้นอนใหม่ไผ่หวานมันก็สีอ่อนแน่นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันนอนใหม่ไพบ้าน ไพ่บ้านที่อยู่กับสันว่า,วาโอ้กับซางโอ้พี่น้องมองไงใครซับทุกุกคนที่อกกับซ้ำอันเดียวโอ้สองนอนนั่นนอนหนึง่งนี่พี่น้องได้หรอเห็นบ้างไโอ้สิได้บนน้องพี่น้องมั้ยโอ้ยที่ใชน่อบินของเมืองแฉงได้น้องใหม่ไพ่หวานมันก็สีอ่อนแน่นี้ไพ่พี่น้องแต่ว่ามนน้องใหม่ไพ่บ้านไพ่บ้านบรรนเอิญน้องใหม่ไพ่บ้านเนาะค่ะเนาะว่าเป็นน้องใหม่มเขียว ไปไดายางาตากแดดไปก็ง่อยยางรัดสวนไปเรื่น้องสวนพื้นที่นีอน้อุ้ยมาสิอะไรอยู่พี่น้องขะจับมือเดียวอุอุโอ้ยบรได้ดอกพี่น้องมือเดียวสวัสดีค่ะพี่น้องตกไปสุขสุขคนค่ะพี่น้องคะาา่ะเนาะค่ะเนาะมื่อีสิบผ้ามาหมเส้าพไปจำเป็น น่า,าหนูใหม่เพ่ดเดียวมันต้องซับแต่ได้ย๋ยวงสี่เลยพี่น้องไดี่ยวสองนอนสองนอนสวัสด,ดีค่ะพี่น้องขอบีนี่มาหว่านอนหนึ่งแต่เตามันตื่นหนึ่งว่าเมนนอนสามมือเดียวเลยว่าพี่น,อนออออ้องอือหืออือหืึพ่อยางเอียบเอียบไปท่องผุนเบิ่งเกิดเด้พ่อแกงโอ้ยนอนเดียวกับพ่อแกงเลยพี่น้องไปเมียดกันก็ต้องเอาหลายถ้าเอาเกิดเอาหลายไปแล้วก็ กินบ้งน้อยยางลาสวนไหมขวากาคาบไข่ไปพี่น้องขอาลาคาบไข่แล้ว,ลาาลาาลวเน็นไขป่ปลาเฮ้าหมืออัดเสียงไดโนใหม่ไผ่หวานมันก็สีอ่อนแน่ดพี่น้องแต่ว่า,ามันไดโนใหม่ไพบ้านไผ่บ้านกันว่าง่กับเซียวนี่พี่น้องนี่นี่นนไหวไซกับว่าดีข้าวผี่น <laughs> ้องมาหาเนาะไดโนใหม่เนาะมันพู้เดียวนดเดยวนาะไม่สีดเลยเนาะซับพูดเดียวมันเลย ่ได้ดอกหาเห็ดปัณฑิกกับสิผ้ามาหาแนาวเมียดเมียดก็คือเอาไปแกงใส่เห็ดแล้วล่ะค่ะพี่น้องคืออะไรพาพาเขาไปเบิ่งกันมีเสียมกกวสิเพเนาะนค่ะเนาะสอ,องเนาะก็พอแล้วก็ต้องใส่าลายสองใส่าลายหน้าตามมาแล้วรักเนาะใหม่ข่อยพี่ชันวะอ้าพี่น้องจำเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องได้แล้วเนาะใหม่กู้ในห,หลายทีลบส้มขีดตุ้งติ๋วเครืงโทรศัพท์ตก พีเอเตอร์นี่แหละค่ะบรรนนุเอินน้องใหม่ไพ่บัตรเนาะค่ะเนาะว่าแม่น้องใหม่เขียวรีดผ้ายางตากแดดไปจค่หนอ่อยยางรับสวนไปที่เพียงสวนพื้นที่นี่อุ้ยมาอะไรแบบนี้ทีหลางมาค่ะนี่เบิ้งตน้นเห็นเบิ้งอันเสียงพ่อตามาแล้วเมื่อเสียดายเอาไปเซียตู้ไปกับว่าเสียพี่น้องค่ะไม่อร่อยมั้งเนี้ยหื้อน้องเนี้ยหื้อ น้อใหม่ไพ่บาน,นาโอ้ยสีได้ปุน้องพี่น้องมี้โอ้ยพี่เซนอนบนเมื่อเสียดายเอาไปเซตูไปกับว่าเสีพี่น้องค่ะไม่อร่อยอยมันเ <c oughs> นี่ยหื้น้องเนี่ยเฮ้น้อใหม่ไพ่บานใ่ไมยังออมหาไม่ สร้างวาถิพี่นอ้องเมดเสียดายเอาไปเสียดูไปกับว่าแสบพี่น้องค่ะไม่อร่อยเลยเนี่ยหืมน้องเนี่ยหืมน้องใหม่พี่บานถ้าห้อยยางเอียบๆไปท้องผุนเบื้องต้นเดี๋พราะกีโอ๊ตนอยเดียวกับพราะเกี้ยเลยพี่น้องไปเมียดกันเพราต้องเอาหลายถ้าเอาเกิดเอาหลายไปแล้วก็กินบ้าค่ะซ้ม,มือเดียวจีดายต้องน้องใหม่สองน,อน้อยนี่แล้วค่ะไปเมียดบ่เอาเมียดหลายแล้วว่าพอาะตาวา่านน่าหวานกับมี่อยู่นอนหนึ่ง เจ้าปุ๋ยไรหรอกเอ้าเอาพูดเดียวดิพี่น้องเบิ่งปลาไพ่ไปก่อนเดี๋ยวสี่ใบบึ้งเพิ่อนอาซาบขอสิตกบันนี้ล่ะพวกหลายหลายได้จ่าสิรับชมคลิปตุ๊ะจ้ะสวัสดีค่ะโอ้ยคุณพี่น้องแหนงมันกตอนนั้ใหม่ใช่วานขอจังไดจสิเอาไดรบ้างมาพูดเดียวเรได้แกงค่ะนี่ช้อนนอนกับพ่อแล้วนี่ระหว่างนอนหนึ่งต่เตามันตื่นหนึ่งว่าเม่นนอน สามมื่อเดียวเลยป่ะพี่น้องอือหืออือหือกันว่าแย่กับเซลนี่พี่แน่นี่นี่หม,มืออัดแจงให้เราใหม่ไผ่หวานมันก็สีอ่อนแน่ดิค่พี่น้องแต่ว่ามันเราใหม่ไผ่บ้านไผ่บ้านขัน,นยังกอมหาไม่สร้างว่าเถอะพี่น้องนี่อยู่กับสันว่าโอ้กับสรางโอ้พี่น้องอว่าไงใส่ซับุกุด ช่วยกับซ้ำเดียวโอ้สองนอนหนึ่นอนหนึ่งนี่พี่น้องได้แล้วเห็นบ้านเอ้าเอาพูดเดียวดิพี่น้องเบิง้งปลาไพ่ไปก่อนเดี๋ยวสี่เบืง้งเบื้องซ้ำขอจิตโต๊ะบนนี้แหละเป็นไหนยุพี่น้องขะจับมือเดียวอืออ,อโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องมือเดียวสวัสดีค่ะพี่น้องตกปลาสุกูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ นนเนาะค่ะเนาะมันอีสิบาะมะเหมือเจะอาภาพไปเี่นเนาะค่ะเนาะสองเนาะของพ่อแล้วก็ต้องใช้ลายสองเส้นลายพ่อตาม,มาแล้วรักนาะใหม่ข่อยพัชรนกไนยังออมหาไ้วสร้างว่าถือพี่น้องไววใส่กับว่าดีพพี่น้องมหาหาเนาะ นอมั um e aka, ้งผู้เดียวเนาะสเนาะซามือเดียวมันเ่ด้กมาแต่ว่ายินไม่เงยเงถาละวานไม่เงยถาละวานปตาวานนี่เราใหม่ไพ่บาตมาสักบโอ้สีแดงบน้องพี่น้องมี้โอ้ยชาน้องบินโอ้นี่พี่น้องนี่วานี่มาสองวาวัดฉัน นอนยังย uh, no, no, ุ i, no? ่งใส่เ mm ี hmm. oh, ai, ้ยนอนนอนหนึ่งบนพี่น้องเอาไปแกงเมี่ยนอะไรอย่างนี้พี่น้องขะจับมือเดียวอุ้อุ้อุ้โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องมือเดียวขึอนอย่างน้อขาพี่น้องไปหาน้องใหม่ไปพี่น้องพาไปหาน้องใหม่พาไปหาน้องใหม่น้อเด็ดเด็ดดิพี่น้องพาแดดถึงยังกันขามสวนโอ้ยสิเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องบนนี้โอ้ย ที่ซน่าบิน,นกันโ่ยังยังก็เสียวนี่พี่น้องนี่นี่เอาแบบที่พี่น้องมาค่ะพี่น้องเบื้องต้นเห็นเบื้องอันเสียงพ่อตามาแล้วสวัสดีค่ะพี่นอ้องปลอาภัยสุขสุขค้นขาพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะมื่อนี้สิบภามามือนสาวภาพไป สวัสดีค่ะพี่น้องปลอดภัยสุข,ขสุขคุ้นค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนา,ะ,นามะม,ะมาาื่อนี้สิ้ผ้ามาเมื่อเช้าผ้าไปเกือบ่อยกระแฮงบ่ดีเนาะยางออมหามมาใหาม่กันเนาะหัวหอยปลาขาดพี่น้องเนาะค่ะเนาะหอยหอยเม็ดแข็โอ้ทใหม่พี่บ้านน้ำร้ายพี่น้องน้ำร้ายหอยชีได้บ